ถืออะไรอะพี่น้อง
ครับสวัสดีนะครับอยู่กับชูโลกอีสานแมคโครซิงนะครับ
ครับสวัสดีครับอยู่กอเก่งเขมาซ่อมฮะ
วันนี้ วันดี
มันคืออะไรอ่ะ
เขาเรียกขนมอะไรอ่ะพี่
ข้าวจ่าง
ใช่ไหม
หืม
อาหารเจ
มันเป็นแท่งยาวๆเลยนะครับนี่ พี่ แกซื้อมาฝากนะครับ
ไม่ใช่หมูหยองนะ
เหมือนในนั้นอ่ะไอ้ถั่วที่เขาเอามาหมักแล้ว
อืม
ขอบคุณมากนะครับสำหรับของฝาก
มันจะเป็นเหมือนเป็นก้อนอาหารนักกล้ามอ่ะ
แกมาทีไรแกก็จะซื้อมาให้ตลอดครับ ของกินเพียบ มีอีกเยอะครับนี่ นี่ หอยอะไรนะนี่
หมูคู่
หอยแมงภู่
ไหนกุ้งพี่
โอ้เอาไปให้ยายดิ ปลา บอกว่า ต้องแช่ป่ะแกบอกนะ
เอาอะไรบ้างเอาหอยไหมเนี่ย
ฮะ
หอยด้วยไหม
ก็เราก็แบ่งแล้วก็ แบ่งไว้กินอ่ะ
หอยไม่ให้ยายเลยมั้ง
เออเอาไปให้ไหม
กินแต่กุ้งพอ กินได้หมดหรอ
โหก็แบ่งกุ้งให้ยายด้วยนะเนาะ อันนี้ปลาอะไรพี่ ปลากระพง ครับ ปลากระพง นี่ โอ้ จัดสุดจัด โอ้ กุ้งสุธิราช
กุ้งน้ำเค็ม
เอาไปลวกเลยเนาะ
งานลวกงานลวกอีกแล้ว
กุ้ง มีอะไรครับเดี๋ยวดูก่อน
มึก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 
โอ้หมึกช็อป
มึก
หมึกช็อปพี่
มึกช็อตมึกช็อต มึกช็อตมึกช็อปอะไรอ่ะจะไปตีใครมึกช็อป
<laughs> โอ้หมึกช็อป หมึกช็อต <laughs> อ่ะกินแค่นี้ก่อน
เอาหมึกด้วย
ไม่กินพี่
โอ้
นะครับ
เฮ้ยไหนวะเบียร์นี่ของเราเหรอ ไหน ของเราแน่นอน
เขาบอกว่าช่วงนี้อาหารทะเลหายากครับ
น้ำท่วม
น้ำท่วม ขอบคุณ มากนะครับนี่มีขนมจีนด้วย
เนี่ยอยากชิมอันนี้มากเลย
นี่
น้ำยาปู
ใช่ไหม
แล้วตั้งชื่อพี่แกชื่อพี่นิก
อะไรหรอก
ฮะชื่อพี่นิก
นะ
นิรนาม นิกนิรนาม
<laughs> นี่นิรนาม ขอบคุณมากนี่น้ำยาปูนะพี่
เนี่ยจะกินไหม
น้ำยาปู
ไม่เห็นมีกล้ามปูเลย
นี่ไง
นะ
ชื่อ
น้ำยาปู
พี่ชูห้ามกินน้ำยาปู
ทำไม
น้ำยาปูเหรอไม่ใช่น้ำยาชูเนี่ย
<laughs>
นี่ผักกินไก่ดีกว่าวะ กินไก่
วันนี้กินเลยครับ
หมดเลย ไก่
ผมรับรองว่า
กินไก่กับแก้ม
ไม่ได้ข้าวหรอก
อ๋อเป็นกับข้าว
ไม่ได้ข้าว
มัน มีกับข้าวแล้วไก่กับแก้มอ่ะ
<laughs> นี่ก็งานเดินเครื่องก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
หยุดแล้วปวดไหนใช่แน่นอน
พี่ของผมเยอะกว่าดิ โอ้ของผมน้อยกว่า เนอะ โอ้ได้สีใหม่เลย ปาดอุปาด สีแป๊ดเลย
ผมชื่อแป๊ะแป๊ะ เครื่องการไฟฟ้าอย่างเงี้ย
<laughs> นี่ก็ ย้ายกลับบ้านแล้วนะครับ <laughs>
กินปลาหมึก
คิดอะไรยังไม่ออก
ปลาหมึก
<laughs> ไม่กิน <laughs> หมึกนี่ถ้ามัน ยังอยู่สดอยู่เนาะพี่เนาะ ให้มันดูด
จุ่มๆใช่ไหมแล้วก็เบื้อ ดูดจั่ว
ไอ้ดำๆมันอ่ะยังอร่อย เขาเรียกเมือกบ่ ฮะ
หมึก ต้มแล้วก็สีดำอ่ะ
เมือกมันนะ ที่ดำๆอ่ะ
หมึกมันไง นั่นเขาจะเรียกปลาหมึกเหรอพี่ มันต้มอ่ะแล้วมันก็จะเป็นน้ำดำอ่ะ สุดยอด อะไรนะพี่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากครับที่
เห็นไหมต้มไปดำ
มอบความอร่อยให้ทีมงานอีกแล้ว
ไก่ทอด
ทีมงานก็
กินให้หมดอ่ะพี่ คืออะไร
โอ้เมา
เอ้ยแล้วพันทำไมเรา
มันหวานเนาะ
แกะอะไรเยอะแยะ
มันเป็นแท่งเลยพี่ แท่งเนี่ยนี่
พี่ก็หั่นสักครึ่งหนึ่งก่อนอ่ะ
ห่อไว้ก็ได้ ไม่เสียหรอก แช่ไว้
ห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยห่อ
ไปเอาไปเก็บไป
มันกินเป็นขนม
กินหมดแล้วก็โยนทิ้ง
ฮะ
มันต้องกิน อย่างอื่นเสร็จแล้วเรากินในนี้ทีหลังอันนี้กินย้อนสอนหรอก มันเป็นขนมเนี่ย ไปกินแทนข้าวได้อิ่มกัน
อิ่มพี่อิ่ม
อิ่มกว่าข้าว
นี่ครับรอบหน้าเอาบะจ่างนะ
มันเป็นเหมือนแป้ง
แบบไหนพี่
บะจ่าง
อะไรใบจาก
กุ้งทอดเลยพี่
บะจ่างเยาวราช
เนาะ
กุ้งทอด
ไปเยาวราชไปหาบ้าจ่าง
เนี่ยครับ มันนิ่มๆนุ่มๆเหมือนรากบัวเนาะพี่เนาะ
อืม
ขนมรากบัว
มันเป็นเม็ดอะไรนะ
ครับนั่นแหละ
กินด้วย
อย่างนะถั่วป่ะ
อันนี้ก็
มันตอนแรกเราคิดว่าหมูยอตอนแรกอ่ะมันไม่ใช่ว่ะ นึกว่าหมูยอเลย
<laughs> อร่อยเลย
เนี่ยหยิบแล้วก็กินอ่ะ
นี่
เย้
เมาหัวทิ่มหัวตำเลย
ใส่ไม่นิสัยไม่คือเลย
<laughs>
ปวดเมื่อย ปวดเมื่อย
โดนเขาทอดทิ้งนะอยู่คนเดียว
ทอดทิ้งอะไรทอดด้วยกันนั่นแหละ
ไม่ทอดแล้วทิ้งพี่ ทอดแล้วก็ทิ้งเลยเด็
ทอดอะไรทอด
ทิ้งลงท้อง
ต้องลวกนะ ลวกลวกหน่อย
ยำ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 
กี่เดือนแล้วพี่
ใกล้แล้วหมอนัดแล้ว เสร็จภารกิจนี่แล้วเกิด
คลอดเหรอ
หันรถแรงๆนี่คลอดเลย
เสียงข้างหลังออก กินกุ้ง
เดี๋ยวให้ลูกออกมาดูโลกแป๊บนึง
ออกมา ออกมา กระชากออกมาเนี่ยพี่
สาวมา
เฮ้ย สาวมา เอาสาวไปเฮ้ย
เอาเดี๋ยว
ครับสำหรับทีมนี้ก็ ดูแลกันด้วยนะครับ FC ทุกท่าน ก็ฝากกดติดตามเพจชูลูกอีสานด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าๆนะครับ โอ้ย เห็นนมเต็มๆเลยวะ